สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ ก็มีสมาชิกในแฟนเพจสถาบันYellowการบัญชี เข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องภาษีนะครับ ถามว่า ขออนุญาตสอบถามอาจารย์หน่อยนะคะ ซึ่งหนูได้ดูคลิปใน YouTube เรื่องการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไปแล้วเห็นถึงโครงสร้างภาษี แต่หนูอยากทราบว่าความแตกต่างระหว่างโครงสร้างภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา กับนิติบุคคลยังไงเหรอคะ ก็คืออยากจะถามถึงความแตกต่างนะฮะ ขอความกรุณาอาจารย์ช่วยตอบข้อสงสัยด้วยนะฮะ ถามมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ แต่วันนี้เนี่ย ประมาณวันที่ แปด แล้วนะฮะ ผมก็จะมาตอบให้นะฮะ ก็ก่อนที่ผมจะอธิบายนะฮะ ผมขอพูดถึงโครงสร้างภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากับโครงสร้างของภาษีเงินได้นิติบุคคลก่อนนะฮะ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ เริ่มที่ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก่อน เงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยนะฮะ ก็จะเริ่มตั้งแต่เงินได้ของเขานะฮะ หรือผมจะเรียกมันว่ารายได้ก็ได้ รายได้ทั้งปีของเขาเนี่ยมีเท่ากับเท่าไหร่นะฮะ รายได้ทั้งปีตั้งนะครับ แล้วก็หักด้วยค่าใช้จ่ายนะฮะ หักด้วยค่าใช้จ่าย ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยนะฮะ สำหรับการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ย มันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือ อาจจะเป็นแบบเหมา เหมาก็คือมีอัตราที่กำหนดไว้ตายตัวเลยตามที่ประมวลรัษฎากรกำหนด หรืออาจจะเป็นแบบของจริง ก็แล้วแต่จะเลือกนะฮะ เช่น ถ้าเลือกแบบเหมาเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นเงินได้ สี่สิบ วงเล็บ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด นะฮะ นี่คือมาตรา สี่สิบ นะฮะ วงเล็บ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ส่วน สี่ นั้นไม่มีค่าใช้จ่ายให้หักนะฮะ คือสรรพากรไม่ยอมให้หักนะครับ นี่คือกรณีที่จะหักแบบเหมานะฮะ แต่ถ้าเกิดจะเป็นกรณีที่จะหักจากค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงเลยก็คือมีเอกสารจริงผู้รับเงินจริงๆจากบุคคลคนนี้นะฮะ ซึ่งมันจะค่อนข้างยากนะฮะ ดังนั้นบุคคลธรรมดาเนี่ยนะฮะ มักจะไม่คำนวณจากเอกสารจริง แต่ถ้าเกิดจะคำนวณจากเอกสารจริงก็ได้นะฮะ กรณีที่จะหักค่าใช้จ่ายที่เกิดจากเอกสารจริงได้นั้นเนี่ย ก็จะต้องอยู่ในมาตรา สี่สิบ วงเล็บ ห้า หก เจ็ด และ แปด นะฮะ เนี่ยจะหักจริงได้นะฮะ ของจริงก็ต้องมีเอกสารประกอบนะฮะ ต้องตรงตามที่ประมวลรัษฎากรกำหนดด้วย ดังนั้นจะเห็นว่ามาตรา สี่สิบ วงเล็บ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ย จะเป็นเหมาหรือจริงก็ได้ เห็นไหมฮะ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ สรุปก็คือการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั้นค่าใช้จ่ายมีทั้งเหมาและมีทั้งจริงเหมาคือตัวเลขค่าใช้จ่ายที่สรรพากรกำหนดส่วนจริงก็คือเป็นเอกสารที่มีผู้รับเงิน ตัวตนอยู่จริงนะครับเมื่อเรามีรายได้แล้วเราก็หักกับค่าใช้จ่าย หักเสร็จแล้ว ก็จะกลายเป็น เงินได้หลังหักค่าใช้จ่าย เมื่อได้เงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจะต้องมีการหักอีกตัวหนึ่ง ก็คือค่าลดหย่อน ค่าลดหย่อนนั้นมีอยู่ด้วยกันหลายเพศเลยนะฮะแล้วแต่ว่าคุณสมบัติของบุคคลคนนั้นเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะฮะซึ่งค่าลดหย่อนนั้นก็จะต้องทำให้เราเสียภาษีได้น้อยลงนะฮะเป็นตัวหัก เช่น หักตัวเอง นะฮะ หักสามีนะฮะ หรือภรรยา หักบุตรลูกเนี่ยนะฮะ ประกัน ชีวิต ดอกเบี้ยเงินกู้ยืมซื้อบ้านเนี่ยนะฮะพวกนี้เรียกว่าค่าลดหย่อนนะฮะ เมื่อเราคำนวณมาได้แล้วว่ามีค่าลดหย่อนเท่าไหร่ก็เอามาหัก หักกับเงินได้ที่หักค่าใช้จ่ายเสร็จแล้วนะฮะ หักกัน ตัวนี้นะฮะจะเรียกว่า เงินได้ สุทธิ ตัวเงินได้สุทธิเนี่ยก็จะไปคำนวณเสียภาษีในอัตราก้าวหน้า เสียภาษี ในอัตรา ก้าวหน้า อัตราก้าวหน้านะฮะ เสียภาษีในอัตราก้าวหน้าคำว่าอัตราก้าวหน้าก็คือ มีเงินได้สุทธิมากก็เสียภาษีในอัตราที่มากเป็นตัวเลขที่สูงแต่เกิดมีเงินได้น้อยก็จะเสียภาษีในอัตราที่น้อยก็คือเป็นตัวเลขที่ต่ำนั่นเองนะฮะ ตัวอย่างเลยนะฮะสำหรับอัตราก้าวหน้าเช่น คุณมีเงินได้ศูนย์ถึงแสนห้า สรรพากรบอกว่าได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษี ถ้าเกิดคุณมีเงินได้สูงขึ้นเช่นอยู่ในช่วงแสนห้า หนึ่งบาทถึงสามแสนบาท คุณต้องเสียภาษีในอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะสูงขึ้นมาแล้วเสียละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคุณมีเงินได้ สามแสนหนึ่งบาท ถึง ห้าแสน คุณก็จะเสียในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคุณมีเงินได้ ห้าแสนหนึ่งบาท ถึง เจ็ดแสนห้า คุณก็จะเสียภาษีในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะเมื่อเงินได้สุทธิของคุณนั้นมันสูงขึ้นเห็นไหมอัตรามันก้าวหน้านะฮะมันเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นตามเงินได้สุทธิที่สูงขึ้นนี่คือลักษณะในการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแบบคร่าวๆนะฮะผมพูดแบบคร่าวๆให้เห็นโครงสร้างที่ชัดเจนนะครับคราวนี้ก็จะเอามาเปรียบเทียบกับภาษีเงินได้ นิติบุคคล ภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยนะฮะ ก็มีอยู่ด้วยกันหลายประเภทนะฮะ แต่ว่าที่ผมจะมาพูดเปรียบเทียบให้ดูเนี่ยคือภาษีเงินได้นิติบุคคลที่คำนวณจากกำไรสุทธินะครับ การคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลจากกำไรสุทธินั้นก็ต้องตั้งต้นที่รายได้ของกิจการนะฮะ มีรายได้เท่าไหร่ทั้งปีตั้งไว้ ก็เปรียบเทียบเหมือนกับรายได้ของบุคคลธรรมดาเนี่ยนะฮะ หักค่าใช้จ่าย หักค่าใช้จ่ายเหมือนกันเลยนะฮะ แต่ค่าใช้จ่ายในการคำนวณเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลนั้นเนี่ยจะต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริง มีผู้รับเงินจริงๆนะฮะ ต้องตรงตามมาตรา หกสิบห้า ทวิ มาตรา หกสิบห้า ตรีนะฮะ ต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่ถูกต้องตามประมวลรัชกรกำหนดนะฮะ เอามาหักกัน เอารายได้หักค่าใช้จ่ายเหมือนกันเลยเนี่ยนะฮะ หักเหมือนกันเลย ก็จะได้ออกมาเป็นกำไรสุทธิครับ ไอ้ตัวเนี้ยหักแล้วมันจะกลายเป็นเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายใช่ไหม แต่ตัวนี้เป็นกำไรสุทธิเลย ส่วนภาษีเงินได้นิติบุคคลนั้นเนี่ยไม่มีการหักค่าลดหย่อน ไม่มีหักค่าลดหย่อนนะฮะ แล้วก็เอาตัวกำไรสุทธิตัวเนี้ย มันก็จะเปรียบเทียบเหมือนเงินได้สุทธิในการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยเหมือนกันเลย เอาตัวกำไรสุทธินั้นไปเสียภาษีในอัตราคงที่ คำว่าอัตราคงที่ก็คือ นิติบุคคลนะฮะเวลาเสียภาษีจากกำไรสุทธิเนี่ย ถ้าเกิดไม่ใช่ เอส เอ็ม อี เนี่ยนะฮะ ก็จะเสียภาษีในอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากกำไรสุทธิ ในขณะที่บุคคลธรรมดานั้น ไม่ใช่อัตราคงที่นะฮะ เป็นอัตราก้าวหน้ายิ่งมากยิ่งเสียภาษีมากเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นนิติบุคคลนั้นเสียภาษีที่อัตราเดียวคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากกำไรสุทธิ เนี่ยนะฮะ นี่คือความแตกต่างกันนะฮะ โครงสร้างที่แตกต่างกันนะฮะ อันนี้จะคำนวณเป็นช่วงๆ ทีละช่วงทีละช่วงได้ภาษีเท่าไหร่ แต่ละช่วงแต่ละช่วงเนี่ยนะฮะ เอามารวมกันตัวนี้นะฮะ ก็คือตัวภาษีเนี่ยนะฮะ ส่วนภาษีเงินได้นิติบุคคลนั้นเนี่ย ได้กำไรสุทธิเท่าไหร่ เช่นกำไรสุทธิเท่านี้นะฮะ คูณด้วยอัตราเดียวเลยก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็นตัวเลข ตัวเลขเนี้ยฮะ ก็คือภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยนะฮะ นี่คือความแตกต่างกันฮะ ระหว่างการคำนวณแบบคงที่อัตราเดียวกับก้าวหน้าที่เป็นช่วงๆช่วงๆนะครับ สรุปนะฮะ นี่คือความแตกต่างโครงสร้างนะฮะ คราวนี้ถ้ามาถามผม ผมคิดว่าตอนนี้คุณก็คงจะได้คำตอบแล้วฮะ ว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้าง ผมก็จะขอพูดให้ฟังนะฮะ สำหรับที่มาสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะฮะ สำหรับคุณที่เข้ามาถามเลย ผมก็จะตอบอย่างนี้นะฮะว่าผมคิดว่าความแตกต่างของโครงสร้างภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากับนิติบุคคลนั้นแตกต่างกันอยู่สามจุดใหญ่ๆ จุดที่หนึ่งเนี่ยคุณก็คงทราบแล้วก็คือการหักค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายของบุคคลธรรมดานั้นเป็นเหมาหรือจริงก็ได้ ส่วนนิติบุคคลนั้นจะต้องจริงเท่านั้นนะฮะ บุคคลธรรมดา จะจริง หรือเหมาก็ได้ เห็นไหมฮะให้เลือกเอานะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นนิติบุคคลนั้น จะต้องจริงเท่านั้น จะต้องเป็นค่าใช้จ่ายจริงเท่านั้นนะฮะ ส่วนสองคุณก็คงจะเห็นความแตกต่างแล้วก็คือบุคคลธรรมดามีหักลดหย่อนเป็นตัวลดภาระภาษีในขณะที่นิติบุคคลนั้นไม่มีค่าลดหย่อนเห็นไหมฮะ บุคคลธรรมดา มีลดหย่อน ส่วนนิติบุคคล ไม่มี ลดหย่อน สาม อัตราเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั้นเสียภาษีในอัตราก้าวหน้า ในขณะที่นิติบุคคลนั้นเสียภาษีในอัตราคงที่นะฮะ บุคคลธรรมดา เสีย อัตรา ก้าวหน้า ในขณะที่นิติบุคคล เสีย อัตรา คงที่ นะครับเนี่ยนะฮะคือสามประเด็นใหญ่ๆนะฮะที่โครงสร้างภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากับภาษีเงินได้นิติบุคคลนั้นมันแตกต่างกันนะครับ